ชมบ้านสวนเจ๊ระนะคะ สับปะรดเลยหน้าตาแปลกๆ มันกินได้หรือเปล่าเนี่ยเจ๊ระ
ไม่รู้
เออ
ไม่น่าจะได้หรอกมันตัวแค่นั้นแหละน่าจะเป็นแบบคล้ายๆประดับหรือเปล่า
เป็นสับปะรดประดับอะเหรอ
ใช่
ดูดิ
ไม่ใช่สับปะรดที่กินได้
สับปะรดหน้าตาแปลกๆ
สับปะรดที่แบบน่าจะเป็นสับปะรดประดับมันโตแค่นั้นแหละ
อันนี้เป็นสีชมพู อืม มันมีโตแค่นี้เอง ป้าทันนะคะไป search ดูใน Google มานะคะ มันเป็นสับปะรดแคะหรือว่าสับปะรดประดับนั่นเองนะคะเอาไว้จัดแจกัน ไว้ตั้งในที่แบบว่าเวลามีจัดสัมมนาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าจัดแจกันก็สวยนะเธอ ป้าทันก็ขอขอบพระคุณทุกการรับชมเลยนะคะขอบเมื่อรับชมแล้วป้าทันก็ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทันด้วยค่ะ Thank you for watching. See you later. เฮ้งๆรวยๆปังๆทุกบ้านทุกนะคะ สวัสดีค่ะ